นะคะ ยอดทอดกฐินสามัคคี วัดทุ่งโพธารามวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ กฐินสายที่หนึ่ง สายคุณโชคอนันต์คุณเรือนแก้วโภคาพานิชนะคะ โดยประธานในอำเภอสร้างคอม ท่านสกลกรกฎนะคะ ร่วมกับญาติธรรมอำเภอสร้างคอมจำนวน สามแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สายที่สองประธานคุณสำรวยคุณจันเจริญแสงกา จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสายที่สามประธานคุณธเนศคุณเพ็ญศรีศรีจันทร์ค่ะ จำนวน สองแสนเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ และสายที่สี่นะคะ ประธานคุณพ่อธีรพงศ์คุณแม่บัวศรีแก้วศรี สายอุบลราชธานีอำนาจเจริญอุดรธานีนะคะ ผู้แทนผอ.อัศเรศรีรมอาจารย์นิตยารีรมนะคะ ยอดจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ และสายที่ห้าคณะศิลป์วัดโพธิสมภรพระอารามหลวง โดยท่านผู้ดูแลอาจารย์นุจรินทร์พันโกศพร้อมคณะครูสมาธิและกัลยาณมิตรนะคะ จำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่ บาท รวมกฐินทั้งห้าสายเป็นจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ สา
สาธุ
ธุ สาธุ
อนุโมทามิกับทุกทุกท่านนะคะ
สาธุ อนุโมทาม
อนุโม ทามิ
ิ
สาธุจ้า